สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งแล้วกับเกมเศรษฐีนะครับเกมนี้ต้องการผู้ที่มีความรู้และจริงๆแล้วถ้าถามว่าต้องรู้มากขนาดไหนผมว่าจริงๆแล้วในเกมนี้แค่รู้มากกว่าคนที่นั่งอยู่ข้างๆเท่านั้นเองนะโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีได้ง่ายมากเลยเรามีผู้รู้ของเรานะครับซึ่งเป็นคนสนุกสนานเป็นคนอารมณ์ดีนะครับในเวทีนี้ให้ความสุขกับเราได้ก็คือคุณมังกรซึ่งเป็นแชมป์สามสมัยกับเราอยู่นะครับแต่ความสนุกสนานเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ทำแบบนี้เพราะอยู่บนเวทีนี้แต่ว่าที่อยู่ในหน้าที่การงานก็อีกเรื่องหนึ่งก็ทำตัวไปตามหน้าที่การงานคือว่าวันนี้มาอยู่ที่นี่ก็คลายเครียดหน่อยก็เครียดน้อยนิดหนึ่งแล้วก็ชอบเขาตรงที่แบบว่าเขาก็เล่นเกมแล้วก็มีความสุขไปด้วยแล้วก็สนุกสนานไปด้วยแพ้ก็ไปแพ้ก็กลับบ้านไปอาจสามารถแต่ถ้าชนะก็จะอยู่ที่นี่แต่ตอนนี้เริ่มดูโบชัวคอนโดคอนโดแล้วเริ่มแบบเอ๊จะตั้งรกรากที่กรุงเทพแล้วจะได้หรือไม่วันนี้คุณวัชระมาเป็นคู่แข่งเขา เขาจะยอมหรือเปล่าเพราะคุณวัชระเองก็จบนิตินะครับจบนิติจากมทก่อนแล้วก็มาจบนิติอีกเหมือนกันปริญญาโทจากจุฬาโอ้โห วันนี้การแข่งขันต้องตื่นเต้นแน่นอน
เสนอโดย ถ้าให้หนังเลือก หนังเลือกบราเวีย แอล ซี ดี ที วี จาก Sony Bravia เอ ไอ เอส เครือข่ายของคุณทุกที่ทุกเวลา เปาเอ็มวอชผู้เชี่ยวชาญผงซักฟอกสำหรับเครื่องซักผ้าโดยเฉพาะ สบู่ Protex ดี โอ ทเวล ปกป้องกลิ่นกายยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าออโตเมติก ผู้นำออโตเมติกต้องยามาฮ่า ระบบคอมพิวเตอร์จาก ไอ บี เอ็ม
แชมป์สามสมัยของเราครับคุณมังกรครับ คุณมังกรธุรพันธ์สทจากอาสามารถ นะครับคุณคุณสมัครมากี่สมัยแล้วเนี่ยที่เป็นสทเนี่ย
สมัยนี้เป็นสมัยที่สองครับ
สมัยที่สองอ๋อสมัยแรกก็ได้แล้วไปแล้วสี่ปี
ได้ครับ ครับ
นี่อยู่อีกสี่
ครับ
นี่คุณสองสมัยแล้วนะทำไปเล่นไปอ่ะนะเพราะฉะนั้นน่ะในสมัยหน้าเนี่ย
ครับ
ภาษีถึงแล้วนะ
ครับ
ไปสมัครสจเถอะ
ครับ
ได้ไหม นะครับผมแนะนำว่าให้คุณไปสมัครสจที่เชียงราย คงได้หรอกนะ
ครับ
อยู่ข้ามจังหวัดเลยนะครับคู่แข่งของคุณมังกรครับคุณวัชระครับสวัสดีครับ วัชระครับ คุณเรียนจบตรีแล้วจบโทแล้วทางด้านกฎหมายด้วย
ครับผม
ทำไมคุณไม่เรียนปริญญาเอกให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
พอแล้วครับผมว่าตอนนี้
จริงเหรอ
ครับผม
เฮ้ยคุณลองนะระหว่างทำงานไปด้วยเนี่ยแล้วลองไปศึกษาซิว่ามีตรงไหนที่เขาให้ลงปริญญาเอกได้
ครับผม
เรียนไปเถอะไม่มีลูกเสีย ไม่มีจริงๆ
ครับผม
เพราะดูท่าทางคุณเป็นคนทำงาน นะครับ คุณถอดแว่นปุ๊บนี่คุณเป็นซูเปอร์แมนเลยหรือเปล่าครับ <laughs> เอออยากรู้นั่นเองคุณใส่แว่นเหมือนคลาร์กเคนต์มากๆเฮ้ยซูเปอร์แมน คุณพร้อมสำหรับการแข่งขันนะครับ
พร้อมครับผม
ทั้งคู่คะแนนเท่ากันแล้วหนึ่งต่อหนึ่งคำถามต่อไปสำหรับแชมป์ของเราคำถามข้อที่สอง แม่มันช่างเหมาะเจาะอะไรกับเขาสักขนาดนั้นท่านผู้ชมลักษณะนามของพิณคืออะไร ข้อหนึ่งตัวข้อสองคันข้อสามสายข้อสี่หลัง
พิน พิน
คุณมีสามตัวช่วยนะครับผมพูดซะก่อนนะครับ
ครับ ลักษณะนามของพิณ เสียงพิณนี่เพราะมากนะครับ คันหลังสาย ไม่แน่ใจครับ ขอใช้ตัวช่วยครับ
ขอใช้ตัวช่วยครับคุณวัชระครับ คุณมีความรู้ทางด้านดนตรีดีขนาดไหนคุณยอมไหมครับ ถ้าไม่รู้ยอมได้นะครับบอกซะก่อนนะครับถ้ารู้แน่ๆก็ไม่ยอมแล้วแต่คุณนะครับ
สักครู่นะครับ
ได้ครับ สักครู่นะครับเป็นเสียงที่เขาตอบมาคุณดูของคุณไปครับ นั่นหมายถึงกรณีเขากำลังไปตามคนมารับสายอยู่ครับ <laughs> สักครู่นะครับฮัลโหลฮะรอเดี๋ยวผมรอได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหล <laughs> มันต้องใช้ความคิดนะครับท่านผู้ชมมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับ ว่าไงครับ
ยอมครับ
ยอมครับดีแล้วครับเมื่อยอมคุณมังกรได้ใช้ตัวช่วยคุณใช้ตัวไหนครับ
ขอถามคุณไตรภพครับ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้คุณคิดว่าสองข้อไหนถูก
ที่ผมคิดไว้คือข้อหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ข้อสองเนี่ย คัน
ว่าไงฮะหมายถึงสองข้อนี้ถูกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตัวกับคันนะฮะ
ครับ
ครับคันตัวหรือตัวคันครับ
ตัวคันครับ
ตัวคันนะครับตัวคันงั้นตัดตัวกับสายออกไปเลยครับ ตอนนี้คุณเหลือข้อสองกับข้อสี่ครับ ตอบว่า
ข้อสองคันเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
คันเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ผมนึกถึงกีตาร์เลยครับ
ฮะ
นึกถึงกีตาร์เพราะกีตาร์เรียกเป็นตัวครับ
กีตาร์ตัวครับกีตาร์ตัว
มันก็ดีดเหมือนกัน
ครับงงไหมฮะคุณวัชระเมื่อกี้คุณจะตอบคันหรือเปล่า
ถ้าผมตอบก็ผิดนะครับผม
นั่นน่ะผมนึกได้ดูท่าคุณแล้วนะฮะเพราะเหงื่อเม็ดที่สามเนี่ยมันแตกลงมาผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะอย่างนี้อย่าไปตอบเลยท่าจะผิดแน่
ครับ
คนไม่ค่อยรู้หรอกครับว่าลักษณะนามของพิณจริงๆเนี่ยเรียกได้อย่างเดียวว่าคันเท่านั้นอย่างอื่นไม่ได้
เพิ่งทราบจริงๆ
ครับพิณนะฮะพิณเนี่ยเนี่ยเป็นคันนะครับพิณนะฮะ อ่ะ คะแนนสองต่อหนึ่งคุณวัชระบ้างครับคำถามข้อที่สอง ถามว่าไพบูลย์ดำรงชัยธรรมเป็นผู้ก่อตั้งค่ายเพลงใด ข้อหนึ่ง อาร์ เอส ข้อสอง Grammy ข้อสาม Bakery Music ข้อสี่ Lux Music
ขอตอบครับผม
ครับ
ข้อสอง แกรมมี่ เป็นคำตอบสุดท้ายครับผม
Grammy เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ สองเท่ากันแล้วนะครับ สองเท่ากันแล้วนะครับถูกต้องนะครับคุณทำหน้างงๆมองผมทำไมคุณวัชระ
ตื่นเต้นครับผม
อ๋อไม่ใช่ก็ผมเฉลยว่าถูกต้องแล้วคุณปกติถ้าถูกต้องคนก็จะยิ้มผมคุณเห็นผมฮะ เอ๊ะคุณมันเหมือนมันเหมือนน้องว่าผิด ถูกต้องนะครับ
ครับผม
ครับผมสองต่อสองแล้วคำถามต่อไปคุณมังกรข้อที่สาม ถามว่า พระมหากษัตริย์ของประเทศใดทรง ครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลก ข้อหนึ่ง ไทยข้อสองบรูไนข้อสามสเปนข้อสี่ โมนาโก
ครับปีนี้เป็นปีมหามงคลด้วยนะครับ ทรงครองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีนะครับ คือขอตอบข้อหนึ่ง ไทยเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
ไทยเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเป็นความภาคภูมิใจของแผ่นดินไทย แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาในยุคสมัยนี้ นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จครองราชย์ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่เก้าของราชวงศ์จักรีเมื่อวันที่เก้ามิถุนายน สองพันสี่ร้อยแป สิบเก้า ซึ่งวันที่ผมพูดถึงนี้นะครับหกสิบปีเนี่ยนะครับหกสิบปีพอดีคณะรัฐมนตรีได้มีมติกราบบังคมทูลอัญเชิญเสด็จขึ้นครองราชย์นะครับ ขณะนั้นพระองค์ทรงมีพระชนมายุเพียงสิบเก้าพรรษาเท่านั้น และมีพระบรมราชาภิเษกนะครับเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ นะครับต้องพูดว่าณ นะฮะต้องพูดว่าณพระที่นั่ง ไพศาลทักษิณนี่ ถ้าตอบข้อนี้ไม่ถูก จะอยู่เลยเมืองไทย สามต่อสองแล้วครับคุณวัชระคำถามข้อที่สามครับ ถามว่าโทษ ที่เกิดจากการ ล่วงละเมิดสิกขาบท หรือข้อห้ามแห่งภิกษุ เรียกว่าอะไร ข้อห้ามแห่งภิกษุ หนึ่ง อาบัติ ข้อสองอามิส ข้อสามอาพาธ ข้อสี่อาวาส
ขอตอบครับผม
ครับ
ข้อหนึ่งอาบัติเป็นคำตอบสุดท้ายครับผม
คุณวัชระคุณยิ้มมีความสุขจริงนะ ตอนแรกคุณเห็นอาบัติหน้ายังบึ้งบึ้งงงงอยู่นะแต่พอเห็นอามิตรอาพาธอาวาสเท่านั้นนะยิ้มออกเลยนะนี่เรียกการแยกแยะเราเรียนกฎหมายมานี่สำคัญมากวิจารณญาณนี่สำคัญไหม
ครับผม
สำคัญคุณมังกรก็เรียนทางด้านนี้เหมือนกัน ใช่ไหมคุณปริญญาโทสาขาอะไร
รัฐศาสนศาสตร์ครับ
นั่นล่ะการแยกแยะ
ทางอ้อมครับ
นะการแยกแยะสำคัญไหม
ครับ แยกสำคัญครับ
สำคัญมากอาบัติเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ คะแนนเท่ากันสามต่อสามแต่แชมป์ของเราใช้ตัวช่วยเป็นหนึ่งตัวช่วยไม่เป็นไรพักสักครู่เดียวครับ กลับสู่รายการเราครับเกมเศรษฐีทั้งคู่มีคะแนนเท่ากันนะครับคุณมังกรและคุณชระนะครับแต่ว่าคุณมังกรซึ่งเป็นแชมป์ของผมอยู่ในขณะนี้ใช้ตัวช่วยเป็นหนึ่งตัวช่วยและนี่คือคำถามของเขาข้อต่อไปคำถามข้อที่สี่ ถามคุณว่าอุทยานแห่งชาติ แห่งแรกของโลกอยู่ในประเทศใด ข้อหนึ่งไทย ข้อสองอังกฤษข้อสามแคนาดาข้อสี่สหรัฐอเมริกา
ไม่ทราบเลยครับ
คุณมีตัวช่วยครับ
ขอใช้ตัวช่วยครับ
ครับ คุณขอใช้ตัวช่วยคุณวัชระยอมไหมครับ
ยอมครับ
ยอมครับ คุณรีบยอมเลยนะครับรู้สึกคุณยอมแบบตั้งใจมากเลยนะครับคุณมังกรครับได้ใช้ครับตอบสองครั้งกับเปลี่ยนคำถามเลือกตัวช่วยที่เป็นประโยชน์กับคุณครับ
ทั้งสี่ช้อยเนี่ย ตัดออกไปสองก็ไม่รู้จะตอบข้อไหนขอเปลี่ยนคำถามครับผม
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ครับคำตอบถ้าเกิดคุณถูกบังคับให้ตอบคุณจะตอบว่า
ผมจะตอบเมืองไทยนี่แหละครับ
เมืองไทยนะครับสหรัฐอเมริกาเป็นคำตอบที่ถูกต้องดีว่าที่คุณไม่ถูกบังคับนะครับอุทยานแห่งชาตินะครับ Yellowstone ครับชื่อคือ Yellowstone National Park ครับจัดตั้งขึ้นวันที่หนึ่งมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นี่พศ สองพันห้าร้อย
สี่สิบเก้า
นั่นแหละครับแสดงว่าเกือบร้อยปีแล้วจริงๆฮะอยู่ที่ไว อยู่ที่ไวโอมิงมอนทานานะครับและก็ที่ไอดาโฮเนื้อที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตารางกิโลเมตรนะครับ ใหญ่มากๆนะครับใหญ่มากๆนะครับอ่ะดีใจไหมครับ ดีใจไหมฮะ
ดีใจครับ
ที่ไม่ได้ตอบนะฮะไม่ได้ตอบนะครับทางรายการคุณจะเปลี่ยนคำถามใหม่เดี๋ยวนี้เลยครับ
ครับผม
คำถามใหม่มาแล้วครับถามว่า Sony Bravia เป็นชื่อรุ่นของสินค้าประเภทใด ข้อหนึ่ง โทรทัศน์ข้อสองโทรศัพท์มือถือ ข้อสามเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ข้อสี่เครื่องเล่น ดี วี ดี
เป็นผู้สนับสนุนนะครับผู้มีพระคุณกับรายการเกมเศรษฐีใช่ไหมครับ
คุณจะพูดกันสิครับ
ขอตอบครับ
ครับ
ข้อหนึ่งโทรทัศน์เป็นคำตอบสุดท้ายครับ
โทรทัศน์เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ คะแนนนำมาแล้วนะครับสี่ต่อสามแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคุณวัชระยังไม่ได้ตอบข้อที่สี่นั่นเองคุณวัชระครับนี่คือคำถามข้อที่สี่ โอ้ อันนี้สิครับใคร ดำรงตำแหน่งประธานประเทศลาว ข้อหนึ่ง ภูมิ วงวิจิตรข้อสอง จูมาลีชัยสอน ข้อสาม คำไต ศรีพันดอน ข้อสี่ ไกสอนพรหมวิหาร